สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยมาทอดเผือกค่ะ เผือกเจ้านี้นะคะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ ของเขาอยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจนะคะ ถ้าไปไม่ทันก็จะไม่เคยได้เลยเนาะ ตอนนี้ลูกชายพี่อ้อยออกไปทำงานใช่ไหมคะเขาพอดีเขาเข้าช่วงเช้าแล้วก็สายๆเขาก็กลับแล้วเนาะเขาก็เข้าไปดูงานนิดหน่อย กลับออกมาเขาก็เลยแวะซื้อมาได้นะคะ ก็จะเป็นเจ้าที่ขายขนมกุ้ยช่ายนะคะ กับเผือกนะคะเขาก็จะมีพวกหน่อไม้มันแก้วอะไรนะคะ แต่หลาย ๆ อย่างเขาก็จะใส่กุ้งพวกอะไรประมาณนั้นเนาะแต่อันนี้นะคะพี่อ้อยทานได้นะคะ เพราะตัวนี้เขาไม่ได้ใส่กุ้งนะคะ ทอดเหลือง ๆ ไปเลย หอมค่ะ ของเขาจะหอมมากๆ ของเขาจะแป้งน้อยนะคะ แป้งน้อยก็ซื้อมาให้พี่อ้อย2กล่องนะคะ กับขนมกุ้ยช่ายนะคะ เนี่ยนะคะน้ำจิ้มเขาก็จะแยกให้เนาะอันนี้เป็นซีอิ๊วที่ผสม ซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วดำแล้วตัวนี้ก็จะเป็นน้ำส้มนะคะ เป็นพริกน้ำส้มเนาะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เผือกเนาะเป็น5ชิ้นนะคะ อย่างละ5ชิ้นกุ้ยช่ายก็5ชิ้นเหมือนกันนะคะเขาจะมีเป็นกล่องใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนั้นไปพอดีเขาเหลือเป็นกล่องเล็กนะคะ ก็เลยซื้อได้แต่ชุดเล็กมาเนาะ อันนี้นะคะเผือกที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ หอมๆเลยค่ะเขาใช้เผือกอย่างดีเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายนะคะ ช่องน้องซีไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ